สวัสดีค่ะเด็กๆทักทายกันวันนี้วันศุกร์แล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาทบทวนนะคะในสิ่งที่เราเรียนเมื่อวานนะคะสัปดาห์นี้เรายังเรียนหน่วย My School อยู่นะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันค่ะว่าเมื่อวานเราเรียนอะไรไปบ้างนะคะ อ่า เมื่อวานนะคะวันพฤหัสบดีใช่ไหมลูกเราเรียนเกี่ยวกับการใช้สถานที่ในโรงเรียนร่วมกันนะคะคุณครูก็ได้นำรูปภาพสถานที่ใดบ้างที่เราใช้ร่วมกันและต้องรักษาความสะอาดใช่ไหมลูกและต้องปฏิบัติตนยังไงใช่ไหมคะเมื่อใช้ของส่วนรวมใช่ไหมลูกอ่าสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับความประทับใจที่มีต่อโรงเรียนอ่าเด็กๆมีความประทับใจอะไรบ้างที่มีต่อโรงเรียนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาหรือยังอ่า เด็กๆดูก่อนนะคะวันนี้นะคะเราจะมาบอกความประทับใจของตนเองที่มีต่อโรงเรียนเช่นอ่าโรงเรียนของเราเนี่ยน่าอยู่โรงเรียนสะอาดห้องเรียนสะอาดมีเพื่อนเยอะแยะใช่ไหมคะมีของเล่นแล้วก็มีห้องแอร์มีวัดที่สวยงามใช่ไหมคะอ่าเรามาดูทีละรูปนะคะแล้วเด็กๆช่วยคุณครูคิดช่วยคุณครูตอบด้วยนะคะ อ่าเห็นไหมคะโรงเรียนของเราชื่อโรงเรียนมารีพิทักษ์นะคะเนี่ยเห็นไหมคะเข้าโรงเรียนมาก็จะเจอสิ่งสวยงามนะคะโรงเรียนเราสะอาดสะอ้านนะคะไม่มีเศษขยะนะ ต่อไปค่ะเห็นไหมคะอันนี้เป็นตึกของพี่ประถมใช่ไหมคะฝั่งนี้เขาเรียกว่าตึกหลุยนะคะตึกคุณพ่อหลุยนิโคลัสนะคะเป็นตึกอ่า หนึ่งสองสามสามชั้นนะคะเห็นไหมคะอยู่ตรงหลังเสาธงของเรานะคะบริเวณสนามโรงเรียนของเราก็จะสะอาดจะไม่มีเศษขยะนะคะ ต่อไปค่ะ อ่าเห็นบริเวณอันนี้คืออะไรลูก โดมนะคะโดมโดมมาริอาโดมตึกมาริอาก็คือสถานที่ที่พวกเราเรียนใช่ไหมคะแล้วเราก็ทำไมลูกอ่ามาเข้าแถวนะคะใช้ตรงนี้ทำกิจกรรมนะคะ ต่อไปค่ะ อ่าเห็นไหมคะสนามนะคะจะไม่มีเศษ หญ้าเอ้ยไม่มีเศษใบไม้ นะคะไม่มีเศษกระดาษนะคะสนามสะอาดสะอ้านนะคะ ต่อไปค่ะอ่าเห็นไหมคะมองจากมุมบนอันนี้คืออะไรลูกอ่าแม่พระนะคะเป็นองค์อุปถัมภ์ของเราใช่ไหมคะอันนี้ตรงนี้จะเป็นบ้านพักคุณพ่อใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นวัดใช่ไหมคะตรงนี้จะเป็นอาคารของพี่ประถมนะคะป หนึ่งถึงป สาม ตรงนี้เป็นทางเดินเพื่อว่าเวลาฝนตกเด็กๆจะได้ไม่เปียกใช่ไหมคะต่อไปค่ะลูก อ่าอันนี้คืออะไรเอ่ย เด็กๆเคยได้เข้าไปไหมคะ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้เรียกว่าวัดพระมารดานิจจานุเคราะห์นะคะอ่าเป็นวัดที่สวยงามนะคะ เป็นวัดคริสต์นะคะของเรานะคะ ต่อไปค่ะ อ่าอันนี้ก็คือสนามเด็กเล่นของพวกเรานะคะ เราจะใช้ได้ก็เฉพาะอ่าตั้งแต่เราอยู่เตรียมอนุบาลจนถึงอนุบาลสามเท่านั้นนะคะ เด็กโตเราจะไม่ให้เล่นนะคะ ต่อไปค่ะ อ่าอันนี้ค่ะลูก อันนี้คือห้องบูรณาการนะคะสำหรับเด็กๆนะคะ แต่ช่วงนี้คือเรายังงดใช้อยู่นะคะ เพราะว่า อ่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีใช่ไหมลูก เราก็เลยยังไม่ได้เข้าไปเรียนใช่ไหมคะ ยังไม่ได้เข้าไปเล่นใช่ไหมคะอ่าแต่เปิดเรียนมาแน่นอนเลย เรามีตารางเรียนสำหรับการเข้าไปใช้ในแต่ละวันอ่าแต่ละห้องนะคะ เดี๋ยวเราได้เรียนแน่นอนค่ะ ต่อไปค่ะ อ่าสำหรับสัปดาห์นี้นะคะอ่าเรียนมาทั้งหมด ห้า วันแล้วนะคะ คุณครูก็อยากให้เด็กๆนะคะ รู้จักโรงเรียนของเราให้มากขึ้น มีความรักนะคะ ความกตัญญูต่อโรงเรียนของเรานะคะอ่าช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย ไม่ขีดไม่เขียนในสถานที่สำคัญของโรงเรียนอ่าอยู่ในห้องเรียนก็ต้องรักษาความสะอาดของห้อง อยู่นอกโรงเรียน อยู่นอกห้อง เห็นเศษกระดาษเด็กๆก็ต้องช่วยกันเก็บนะคะอ่า และวันนี้นะคะคุณครูมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำ เด็กๆหยิบหนังสือทักษะภาษาอังกฤษขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะลูก อ่า เจอแล้วเด็กๆเปิดไป อ่า หน้านี้ค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะทำ เด็กๆต้องทำไมลูก write your name ก็คือเขียนชื่อใช่ไหมคะ เด็กๆเขียนชื่อเขียนชั้นให้เรียบร้อยนะคะ และคัดตามรอยประนะคะอ่า ดูนะคะ ดูอันนี้ก่อนนะลูกนะ อ่า เดี๋ยวอ่านตาม teacher อ่านตามคุณครูนะลูกนะ Hello my name is Anna. Hello my name is Anna. สวัสดี ฉันชื่อแอนนา I am a girl. I am a girl. ฉัน คือเด็กผู้หญิงนะคะ ต่อไปค่ะ What is your name? แล้วคุณล่ะชื่ออะไรนะคะ เรามาดูค่ะ อันนี้คือ Hello Anna สมมุติว่าเราเป็นตัวเรานะ เป็นตัวเด็กๆนะคะ เด็กๆจะต้องเขียนชื่อตัวเองลงไปด้วยนะลูกนะ Hello Anna สวัสดี Anna My name is จุดๆๆอันนี้คือให้ลูกๆใส่ชื่อลงไป My name is น้องกาย My name is กาย หรือจะอาจจะเป็นชื่อภาษา ชื่อ จริงของเราก็ได้อ่ะสมมุตินะคะ My name is Pakin My name is อ่ะหรือจะเป็นชื่อเล่นก็ได้นะคะ My name is Guy แต่เด็กๆต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะลูก ถ้าเขียนไม่ได้ให้ผู้ปกครองบอกนะคะว่าตัวอักษรอะไรบ้าง ชื่อลูกมีอะไรบ้างนะคะ ต่อไปลูกเป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะเมื่อกี้ครูหน่อยบอกไปแล้วว่า My name is Pakin Pakin คือน้องกายแสดงว่าเป็นน้องกายเป็นเด็กผู้ชาย ต้องตอบว่า I am a boy I am a boy boy คือฉันเป็นเด็กผู้ชายนะคะอ่าเรามาทบทวนใหม่นะคะ อ่าเด็กๆอ่านตามนะคะ Hello my name is Anna My name is Anna I am a girl I am a girl What is your name Hello Anna My name is Pakin I am a boy นะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูมีฝากอีกหนึ่งหน้านะคะ อ่าต่อไปเมื่อกี้เราบอกชื่อแนะนำชื่อไปแล้วนะคะ อันนี้นะคะสองคนนี้นะคะรวมกันคือ we W E อ่านว่า we we คือพวกเรานี่เห็นไหมคะสองคนสองคนขึ้นไปคือ we นะคะอ่าเด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ We are a boys We are a boys พวกเราเนี่ยคือพวกเราเป็นเด็กผู้ชายเห็นไหมคะ มีเด็กผู้ชายสองคนตรงนี้ เรียกว่า we are we are boys โทษทีค่ะลูก we are boys we are boys แปลว่าพวกเราคือเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายสองคนต้องเติมตัว s สิ่งของหรือคนที่มีมากกว่าหนึ่งถ้าหนึ่งจะต้องตอบต้องเขียนว่า a boy ใช่ไหมคะ เหมือนหน้าเมื่อกี้ a boy แต่นี่คือมีสองคนให้ใส่ตัว s ลงไปนะคะ We are boys We are boys พวกเราเป็นผู้ชาย เป็นเด็กผู้ชาย ต่อไปค่ะ อันนี้มีเด็กผู้หญิงสองคนใช่ไหมคะ We are girls We are girls พวกเราคือเด็กผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงสองคนก็เติมตัว s ต่อไป อันนี้สามคนนะคะ คุณครูบอกแล้ว ถ้าสองคนขึ้นไปใช้ we นะคะ we คือพวกเรานะคะ อันนี้ก็ให้เด็กๆเติมตัว W ลงไป We are kids We are kids. Kid ก็คือพวกเด็กๆใช่ไหมคะ เด็กๆสามคนก็คือมากกว่าหนึ่งใช้เติมตัว S นะคะ ต่อไปอันนี้ค่ะ ให้เด็กๆเติมตัว W กับตัว E นะคะ We are friends. We are friends. แปลว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันนะคะ เพื่อนกันนะคะ เพื่อนสามคนก็ต้องเติมตัว S นะคะ อ่าเดี๋ยวมาอ่านพร้อมกันค่ะ We we ต่อไปค่ะ We are boys. We are girls. We are kids. Kids. ต่อไปค่ะ We are friends. โอเค อ่าสำหรับแบบฝึกหัดนะคะ ก็มีแค่นี้ฝากเด็กๆไปทบทวนนะคะ ฝึกอ่านตามนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูขอจบคลิปการเรียนการสอนนะคะ ในหน่วย My School แค่นี้นะคะอ่าแล้วพบกันใหม่ในหน่วยต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ